สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดู่ทุกท่านนะคะ ก็วันนี้มาเจอกันวันศุกร์เนาะก็ ต้องมาเล่าก่อน <laughs> ส่งท้ายอาทิตย์นะคะ เพราะว่า เพิ่งคิดได้เมื่อวานก็เลยบอกว่าก็เลยคิดว่ามาเล่าให้ท่านฟังก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่มาเล่ามันก็จะลืมไป เดี๋ยวถ้าตอนแรกคิดว่าจะไปเล่าวันจันทร์ก็เลยว่าเอ๊ะหรือว่ามันนานไป เดี๋ยวจะลืมไปก็เลยอยากมาเล่าให้ท่านฟังวันนี้เนาะแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่เขียนเข้ามาบอกนะคะว่าได้รับพระผงจากวัดถ้ำเมืองนะแล้วก็ บทสวดมนต์ที่เป็นแผ่นพับที่ท่านส่งมาให้ในซองนะคะ แล้วก็ มีพระผงมีลูกแก้วด้วยนะคะมีลูกแก้วด้วยก็ขอบคุณค่ะคือบางท่านอาจจะบอกอยากจะบอกว่า นี่ขอไปแล้วได้จริงๆนะอะไรประมาณนี้ค่ะดิฉันก็เลยเอามาเล่าให้ท่านอื่นๆฟังที่อยากได้พระแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขียนไปแล้วจะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะพอดีมี คุณปฏิตามั้งคะเอ่ยชื่อนะคะคุณปฏิตาเขียนมาบอกว่าได้แล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยที่ขอไป แล้วก็ เห็นมีท่านใหม่ๆเข้ามาด้วยค่ะท่านบอกว่า จะเพิ่งฝันเห็นพระแล้วก็ไม่แน่ใจว่าท่านคือใคร แล้วก็ เขาอยากเริ่มสวดมนต์ใน ตามแนวทางศาสตร์ของท่านของหลวงปู่ดูนะคะก็ เลยบอกว่าดิฉันก็เลยบอกแนะนำไปว่าดีมากเลยถ้าฝันแบบนี้ขอ ให้สวดอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนที่ดิฉันเริ่มสวดก็จะฝันเห็นพระเหมือนกันที่ท่านนั่งอยู่บนฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากมาบอกบางท่านดิฉันจะมาบอกแนวทางในการสวดนะคะเพราะว่า ดิฉันเห็นหลายๆท่านบอกว่าสวดไปแล้ว รู้สึกขี้เกียจรู้สึกเบื่อรู้สึกไม่อยากสวดแล้ว ดิฉันก็เลย อยากมาบอกอยากมา แนะแนวทางที่ดิฉันทำมาแล้วดิฉันไม่เคยรู้สึกเบื่อหรือขี้เกียจเลย มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนที่เรา ตั้งจิตสวดเนี่ยตอนที่ดิฉันตั้งจิตสวดเนี่ยดิฉันบอกว่า ดิฉันขอสวดทุกครั้งที่จิตระลึกได้ ช่วงแรกมันก็ธรรมดานะคะเรายังสวดไม่ติดพระคาถา เราก็บังคับให้ตัวเองสวดนะคะบังคับตลอดเวลาว่าให้ตัวเองสวดแบบ สวดให้ติดก่อนให้ติดขึ้นใจอะค่ะ หลังจากที่เราติดขึ้นใจแล้วเราจะสวดพระคาถาเองโดยที่ไม่ต้องบังคับเลยค่ะเพราะว่าพระคาถาจะดีดขึ้นมา เพราะว่าตอนที่ช่วงพระคาถาดีดขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้บังคับนะคะมันจะดีดฟึบขึ้นมาให้เรา นะโมพุทธายะหรือบางท่าน อาจจะไปท่อนสุดท้ายเลยก็คืออัคคีทานังวรังคันทัง ตอนที่ดิฉันสวดใหม่ๆเนี่ยจะดีดขึ้นมาเฉพาะท่อนสุดท้ายตลอดเลยดิฉันก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมดีดขึ้นมาเฉพาะตอนนี้ เฉพาะท่อนนี้จนดิฉันก็สวดต่อจนสุดเนาะแล้วก็เริ่มใหม่ดิฉันไปฟังหลวงตามาท่านบอกว่าถ้าท่อนพระคาถาดีดขึ้นมาท่อนไหนแสดงว่า จิตลึกๆเราสวดอยู่ตลอดเวลาแต่ จิตสำนึกเราอะค่ะมันดีดขึ้นมา ตอนที่พระคาถาดีดขึ้นมาเป็นช่วงที่จิตสำนึกเราอยู่เราก็เลยได้ยินเฉพาะท่อนนั้นแต่จิตลึกๆเรานะสวดอยู่ตลอดเวลาจนดีดขึ้นมาที่เราสามารถได้ยินด้วยหูเราเนี่ยค่ะเฉพาะท่อนนั้นแล้วก็สวดต่อไปจนจบเลยแล้วก็เริ่มใหม่ ประมาณนี้ดิฉันเป็นนานมากเลยค่ะดีดขึ้นมาเฉพาะท่อนอัคคีทานังอัคคีทานังเนี่ยแล้วก็ดิฉันก็สวดจนจบแล้วก็เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่แบบเนี้ย ถ้าเราสวดจนติดแล้วพระคาถาจะดีดขึ้นมาเองเราจะไม่รู้สึกว่าเราบังคับตัวเอง ในเมื่อเราไม่รู้สึกบังคับว่าเราบังคับตัวเองให้สวดเราจะไม่รู้สึกขี้เกียจเลยค่ะ เวลาเราไปไหนมาไหนเดินทางไปโน่นมานี่เนี่ยเวลาเรามองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ย พระคาถาจะดีดขึ้นมาให้เราสวดเองโดยอัตโนมัติบางทีเราคุยอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็จะดีดขึ้นมาบางทีหูเราไม่ได้ฟังเพื่อนพูดนะคะ พระคาถาจะดีดขึ้นมาเลยเหมือนดิฉันเคยไปงานเลี้ยงสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะของฝรั่งเนาะเขาก็คุยกันแบบ สนุกสนานเฮฮาแต่เราอ่ะไม่อยากฟังสิ่งที่เขาพูดนะคะเรารู้สึกว่า จะรู้สึกว่า มันวุ่นวายอะค่ะรู้สึกว่ามันวุ่นวายเขาก็คุยกันสนุกสนานแหละเขาก็หัวเราะ สนุกสนานเข้าไปแต่เราอะจิตเราจิตของดิฉันนะคะพระคาถาก็ดีดขึ้นมาให้เราสวดตอนนั้นก็เลยคิดว่าแปลกดีเนาะ ถ้าอะไรที่เราไม่อยากรับเราจะได้ยินแค่แว่ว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 เราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากรับตรงนั้นเราก็จะ จิตเราก็จะดีดพระคาถาขึ้นมาให้สวดโดยอัตโนมัติ โดยเราไม่ต้องบังคับเลยค่ะฉะนั้นเมื่อเราสวดไปนานๆแล้วเราจะไม่รู้สึกขี้เกียจเบื่อ หรือว่ารู้สึกว่าอุ๊ยไม่อยากสวดแล้ว มันเป็นความรู้สึกดิฉันเข้าใจนะคะว่าความรู้สึกนี้เป็นยังไงเพราะว่าการสวดมนต์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมือนจะง่ายแต่มันไม่ง่ายเนาะ ยิ่งเรายิ่งจะให้สวดทุกขณะจิตที่ระลึกได้ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าปกติชีวิตคนเราเนี่ย การจะมาสวดมนต์เนี่ย ขนาดสวดก่อนนอนบางทีดิฉันก็ยังไม่สวดเลยค่ะสมัยก่อนก็คือแค่สวด บูชาพระพุทธเจ้านะระลึกถึงพระพุทธเจ้าดิฉันก็บางทีล้มหัวลงไปก็หลับเลยอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นดิฉันก็เลยอยากมาแนะนำท่านใหม่ๆหรือว่าท่านเก่าๆที่สวดแล้วรู้สึกเบื่อรู้สึกขี้เกียจรู้สึกหนักมันจะรู้สึกหนักๆเบื่อๆหน่ายๆอะไรประมาณนี้ค่ะมันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ ฉะนั้นก็เลยอยากให้ลองท่านตั้งใหม่นะคะตั้งว่าจะสวดทุกครั้งที่จิตระลึกได้ แล้วก็จะสวดตลอดชีวิตนี้ อะไรประมาณนี้ค่ะสวด กล่าวประมาณนี้นะคะแล้วก็ ถ้าใครที่ยังสวดไม่ติดขอให้บังคับช่วงแรกสวดให้ติดหลังจากนั้นมันก็จะ ดีดขึ้นมาดีดขึ้นมาดีดขึ้นมาเองอัตโนมัติ วันหนึ่งเราอาจจะสวดได้เยอะได้น้อยไม่เป็นไรค่ะช่วงที่ดีดขึ้นมาแต่ถ้าเราอยากสวดเยอะๆเราก็ว่างปุ๊บเราก็ท่องไปเลยโดยที่ไม่พระคาถาไม่ต้องดีดขึ้นมาเราก็ท่องเลยค่ะก็สวดต่อไปเลยแล้วก็ ถ้าวันนั้นรู้สึก ไม่สวดรู้สึกจิตไม่สวดเลยแล้วก็ อนุโมทนาบุญอนุโมทนาบุญกับสิ่งที่เราเห็นแผ่เมตตา กับสิ่งที่เราเห็นตามข่าวตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านสังเกตดูไหมคะว่าทุกวันนี้น่ะ ข่าวฆ่ากันตายเว้นไม่เว้นแต่ละวันเลยโดยเฉพาะเมืองไทยเนาะเมืองพุทธนะคะแต่ฆ่ากันทุกวันเลย ดิฉันว่ามันอันตรายอะค่ะก็เลย ในโลก ในยุคถัดๆไปดิฉันว่ามันน่าจะอยู่ยากนะอยู่แบบ ระวังอะอยู่แบบระวังตัวนะคะอะไรประมาณนี้แบบ แม้กระทั่ง ตามข่าวเนาะที่คือเกิดขึ้น คนใกล้ตัวอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากแนะนำนะคะใครที่มีลูกหลานเล็กๆนะคะเวลา ช่วงที่วันหยุดหรือวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าช่วงที่เขายังไม่เข้าโรงเรียนอะไรเงี้ยไปวัดไปวา พาลูกหลานเราไปด้วยให้หรือไม่ต่อให้เขาไม่นั่งมาฟังเทศน์ฟังธรรมให้เขาวิ่งแถวลานวัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ยัง มันเป็นการปลูกฝังจิตใต้สำนึกของเด็กเล็กๆอะค่ะเขา จะผูกพันกับบุญกับกระแสบุญกับวัดกับเวลาเขาได้ยินเสียงพระสวดเงี้ยค่ะเขาจะบันทึกลงไปค่ะจิตของมนุษย์มันจะบันทึกลงไปนะคะบันทึกลงไปทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีฉะนั้นเราก็เลยพยายามจะเอาสิ่งที่ดีๆเข้าไปฝังในจิตใต้สำนึกของลูกหลานเรานะคะใครที่มีลูกหลานอยู่ขอแนะนำเลยนะคะอย่าให้เขาติดทางโลกมากเพราะว่า เด็กสมัยนี้ติดโทรศัพท์ติดแท็บเล็ตติดเกมติดอะไรเงี้ยใจร้อนมากเลยค่ะหลานดิฉันเนี่ยตอนที่แม่เขาทิ้งโทรศัพท์ไว้ให้เขาเล่นเกมทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยใจร้อนมากเลยเวลาไม่ได้อะไรก็จะรู้สึก แบบ โบกเวกอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นดิฉันก็บอกว่าถ้าอยากให้เขาเป็นคนดีเนาะต้องใจแข็งนะอย่าให้เขาเล่นเน็ตเยอะหลังจากนั้นแม่เขาก็ตัดเน็ตไปแล้วก็ เนี่ยค่ะหลานคนที่บอกว่าสวดมนต์คาถาจักรพรรดิเนี่ยค่ะแล้วก็สวดคาถาหลวงปู่ทวดด้วยอะไรเงี้ยค่ะเด็กคนนี้แหละเพิ่งจะ8 ขวบตอนที่เขาติดเกม จะบอกว่าติดก็ติดนะเพราะว่าช่วงนั้นแม่เขาปล่อยเน็ตให้อ่ะปล่อย Wi-Fi ให้อะไรเงี้ยค่ะตอนที่เขาอยู่ด้วยกันเขาก็จะเล่นทั้งวันทั้งวันเลยค่ะโดยที่ 6-7 ขวบนะคะยังเป็นเด็กมากแล้วทีเนี้ยเราก็เลยบอกว่าถ้าเธออยากให้ลูกเธอใจแข็ง เป็นคนดีนะเธอต้องใจแข็งนะ อย่าทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะก็เลยอยากเพราะว่าเวลาเขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาสะสมเป็นระดับนะคะในจิตสำนึกของเด็กนะคะสะสมเป็นระดับระดับระดับ เวลาเขาโตขึ้นมาเนี่ยถ้าเขาไม่ได้สะสมบุญ พลังงานของบุญสะสมแต่ทางโลกเข้าเยอะๆเนี่ยอนาคตมัน โลกมันไม่น่าอยู่นะ <laughs> ดิฉันคิดนะคะว่ามันไม่น่าอยู่เหมือนเราเห็นทุกวันนี้แหละค่ะให้ท่านสังเกตดูแล้วกันว่าจิตของมนุษย์มันเปลี่ยนไปมาก มากๆเลยไม่ค่อยรู้จักบาปบุญคุณโทษไม่ค่อยรู้จัก ว่าอะไรถูกอะไรควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากให้ท่านที่มีลูกมีเต้านะคะ พยายามปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็กนะคะให้เขาอยู่ในกระ อย่าให้ติดทางโลกมากให้อยู่ทาง บุญบ้างอะไรเงี้ยพาไปวัดไปวาไปกราบพระแล้วก็มีเทคนิคในการพูดกับเขาว่าลูกนะลูกกราบพระนะลูกขอพรนะลูกอยากได้อะไรลูกก็สวดมนต์แบบนี้แบบนี้แบบนี้ตามแม่นะอะไรเงี้ย มันก็จะบันทึกลงไปจิตใต้สำนึกของเด็กแล้วเขาก็จะโตมาเป็นเด็กที่มีคุณภาพและก็จิตใจอ่อนโยน ประมาณนี้นะคะดิฉันไม่มีลูกดิฉันก็เลยรอดตัวไปรู้สึกว่า ก็มาบอกกล่าวท่านๆแล้วก็บอกหลานตัวเองประมาณนี้ค่ะ โอเค แล้วก็ถ้าใครที่ได้พระผงไปนะคะดิฉันแนะนำว่า ถ้าใครที่ อยาก เขาที่สนใจเขาอยากสวดก็ลองเอาไปให้เขา ไปแบ่งปันคนรอบข้างเราถ้าใครที่อยากสวดนะคะบอกว่าสวดแล้วดีขึ้น สวดแล้วดีขึ้นชีวิตดีขึ้นเปลี่ยนไปถ้าใครที่แบบ เชื่อเรานะคะก็ลองไปแนะนำดูว่าเขาจะสวดไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนที่เขา